ออกรถฟรีดาวน์ใช้เงินศูนย์บาท จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณลูกค้านะคะ ออกรถวันนี้แถมฟรีจัดทรงลงล้อเปลี่ยนแม็กให้ฟรีเลยค่ะกับเจ้าคันนี้ สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์มีรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้จ้า มาพบกับเจ้า Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เจ คันนี้เลยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด บอกเลยสวยมากๆนะคะ นี่เลย เริ่มจากกระจังหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้าให้มาแบบโครเมียมเลยนะคะ คันนี้ติดแบรนด์ Toyota ใหญ่ๆแบบนี้เลย สวยมากๆอ่าไฟนะคะให้มาแบบ multi reflector นะคะ คันนี้สวยคมๆ สปอร์ตสุดๆเลยเนาะอ่าสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คันนี้ล้อแม็กเดิมๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเป็นล้อกระทะเนาะทุกคนใครนะคะออกรถกับเอิญวันนี้นะคะ เอิญแถมให้ฟรี เปลี่ยนยางพร้อมเปลี่ยนแม็กให้ฟรีเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกกันเลยนะคะ ให้มาแบบโครเมียมมากๆเลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ สวยมากๆ ใช้งานสะดวกสบายด้วยนะคะ ที่จับนะคะเป็นแบบโครเมียมสีเงินๆแบบนี้เลยนะคะ สะอาดนะคะ รถคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ แต่บอกได้เลยว่าสวยสะอาดใหม่มากๆเลยนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ บอกได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยค่ะทุกคนอ่าคอนโซลเนี่ยสวยน่าใช้มากนะคะ ไม่มีสึกหรอใดๆเลยนะ พวงมาลัยให้มาแบบพวงมาลัย power นะคะ จับถนัดมือสุดๆไปเลยนะคะคันนี้สำหรับเกียร์นะคะ ให้มาแบบเกียร์ manual นะคะคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะทำความสะอาดไม่ยากเลยเนาะสีดำนะคะ สนิทนะทุกคนถือว่าโอเคเลยนะคะ ภายในตัวรถไม่มีสึกหรอใดๆเลย ในส่วนของจอเครื่องเสียงนะคะ อันนี้ให้มาในรูปแบบ ซี ดี ดี วี ดี นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยอ่าคันนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ภายในก็คือกว้างขวางนะคะ โอเคเลยนะทุกคน กลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะ ขนาดรถยังไม่ได้เก็บงานเลยนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเอิญจะทำการเก็บงานให้ใหม่สวยๆกริบๆเลยนะคะ คันนี้จะบอกว่าค่าตัวน้องเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Revo สี่ประตูคันนี้นะ อ๋อ แล้วจะบอกว่าในส่วนของอาที่นั่งของคนข้างหลังนะคะ สามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเอิญพาไปดูกันเลยไปค่ะ โอ้โห ทุกคนสำหรับเจ้า Revo คันนี้นะคะ บอกเลยสร้างความสะดวกสบายให้เราได้สุดๆเลยนะคะ นี่เลย สามารถพับเบาะได้นะคะ ทุกคน อ่า นี่เลย อันนี้สามารถที่คล้องคล้องไว้กับตรงนี้ได้เลยนะ อ่า นี่ปึ๊บ สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะอ่ะอย่างมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะ หรืออยากซื้อของนะคะช้อปปิ้งเนาะ อันนี้ก็สามารถพับเบาะตัวเนี้ยดึงขึ้นได้เลย อ่า เก็บของได้เยอะเลยใช่ไหมล่ะ นอกจากจะเป็นกระบะแล้วนะคะ ข้างในยังสามารถเก็บสัมภาระได้อีกด้วยนะ เดี๋ยวลองมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะคะอ่าห้องเครื่องนะคะถือว่าสวยสะอาดนะคะคันนี้ใช้งานมือเดียวป้ายแดงนะคะ บอกเลยสวยมากๆเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ สติกเกอร์ฝากระโปรงยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงไม่มีเปลี่ยนนะคะอ่าไม่มีชนหน้ามาแน่นอนนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างใด ๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ อันนี้เลยอ่าโอ้โหน็อตไม่ขยับใด ๆ เลยนะคะคันนี้ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ เอิญมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะ ออกรถกับเอิญวันนี้นะคะ ยางปีเก่าเอิญเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นไปเลยค่ะอ่าแถมจัดฟรีคุ้มๆเลยนะคะ ออกรถวันนี้จัดทรงลงล้อแม็กฟรี เปลี่ยนแม็กให้ฟรีอยากได้ลายไหนบอกได้เลยอ่าคุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถสักคันนะคะ ได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ และถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมของรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อกับเอิญได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะอ่าถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถ Channel ของพวกเราชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย L Home Car มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ